สวย หน้าพี่บูมเยอะ หน้าพี่บูมเยอะสวยพี่บูมยิงโคตรโหด
โอ้โห timing มึงเฮียดีป่ะ
สวย เกี่ยวแล้วเกี่ยวแล้ว
Last player standing.
โอ้ โอ้
ในไทยหมูในไทยในไทยในไทยสวยสวยแล้ว
อินโดแมนอินโดแมน
อยู่ไหนอะหมด พี่บูมลง มา
One enemy remaining.
รู้ไหมครับว่าทุกคนที่กำลังชมคลิปอยู่นะฮะผู้คนส่วนใหญ่เกือบ เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะไม่ได้กด Subscribe นะก็อยากจะขอความกรุณานะฮะกด Subscribe กดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สปิดสปิด
สปิดกันก่อนครับ
ยี่พี่บูมแม่งรีบล็อกเลยสัตว์
ไอ้เย็ดแม่มึงให้กูเล่นอะไรไอ้สัตว์
ไอ้แต่นี้ผมมีอยู่เพียนะ
สั่งมาสั่งมา
อ่าสวยดิเย็ดแม่แล้วกูยิงบ้าเลยนะ
ให้ให้ใครไอ้ให้กล้าเล่นนี่แหละกล้าเล่นแรมรอช่วย
พี่เล่นนี่
ไอ้ก้ามึงจะเล่นยังไงมึงบอกกูดิ
พี่เล่นพี่รอแฟด
อ่ารอแฟดโอเค
เฮ้ย
เฮ้ยไม่เอาง่ายๆสู้เอไอ้เหี้ยทรงเนี้ยเดี๋ยวกูแฟด
ไม่ยิงยิงกล้องหน่อยดิ
มึงก็ยิงดิ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมตอนนี้มาหาข่าวกลาง
เฮ้ยมันเอามันกูแฟดกูแฟด
แล้วเข้ามาแล้วเข้ามา
กูสโมกล่าง
โยกกันพี่
มันรัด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 
เอาโค้งหลบโค้งหลบ
รอช่วยอยู่บัส
เฮ้ยพี่บูมช่วยดิเฮีย
โดนแฟด
อ้าวตายหมด
แรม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 ตาย
กูสาหัสลบแฟบสวยสวยสวย
ตายตายตาย
แฟดได้พี่ผม
สวยพี่บูม
หน้าพี่แฟดหน้าพี่
โอ้ขอบคุณน้อง ลงมาแล้วลงมาแล้ว
ออกมาแล้วมายังเข้ามายัง
ยังยังยังพี่ยังยัง ได้ได้ผมได้อยู่ลงมาบนลงบนไอ้บัสแป๊บนึงลงบนลงบน
เฮ้ยอย่าโลกอย่าโลก อย่าโลก
เฮ้ย ระวังบนระวังบน
One enemy remaining.
สวยคิวเฮ้ย
สวยน้อง
ผมฟาดน้อง ไอ้เหี้ยบุกก็ไม่ช่วยคุยเลยเลยไอ้เหี้ย
โดนเนตไล่ตรงนี้ไอ้ควาย
ไอ้เหี้ยก็ถอยนี่นี่นี่ถอยมาตรงนี้ดิ
ไม่เปิดมุมไอ้เหี้ยกูไม่ชอบอะไรบ้ามึงจะสู้ปะล่ะกูแฟดให้
เอากล้องดูไว้นะ
โอ้โหเอ้ยพี่พี่ไม่ต้องแฟดพี่บูมกระโดด snap ให้ผม
ไม่ถ้ามีเสียงถ้ามีเสียงไงถ้ามีอ่า
ไม่กระโดด snap ให้ผมกระโดด snap ให้ผม
ซุปเปอร์กล้องผมบักอะพี่ คือไม่บักหรอก
เอ็มไม่เห็นเลย
มีบัตเยอะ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 
ตาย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 ตัวนึงตายตายตัวนึง
มามา
ยิงหมายิงหมายิงหมา เนียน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 
ระวังกลาง
เข้ามาแล้วคุณมันโดนบอดอยู่หลังนั่นน่ะ
กระโดด
กลางได้กลางได้
เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ถอยแล้วถอยแล้วถอยแล้ว มันถอยแล้วมันถอยแล้ว
ถอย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 
เดี๋ยวไปเล่นเองเดี๋ยวไปเล่นเองพี่เปิดกล้องทีนึง
กลางกลางน่าจะมากลางน่าจะมา เดินไปเคลียร์ปะไอ้ก้าเดินไปเคลียร์ปะ
อยู่ระวังชี้ขวา ผมรู้ชี้ซ้ายงี้อยู่
ก้าเดินมาพี่มา
มากลางให้
เออมากลางรอมาเล่นเฮ้ยไอ้สองสองสองมีโอมีอีกตัวหนึ่ง
มีโอเมนตัวนึงตาย มีตัวนึงมีตัวนึง
One enemy remaining.
สวยบัส
กลางไม่เห็นกลางไม่เห็นระวังอยู่มีเมย์ตัวนึง
โอ้ยเฮียนั่นหิว
เฮ้ย ไอ้เหี้ยแม่
ตัวตุ๋ยอะตัวตุ๋ย
แล้วกูโหลดผิวด้วยเดี๋ยวเลย ฮะ
ดูนี่อยู่พี่
ดูซ้ายให้
กล้ามาน้องเรื่องนี้ไว้
มีไว้แล้วผมมีแค่
โอเคโอเค
ไว้
ไอ้เหี้ยมัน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 โซฟาอะเด้เจ็บกว่า
สวยน้อง
พันแปดเมื่อกี้พี่
หน้าบีเงียบ
มันเล่นกลางพี่มันเล่นกลาง
มก
แต่ไกลไม่มีพี่
เฮ้ยมันแดด
ผมมาตีหา
ไอ้ไอ้ก้ากูแฟดไอ้ก้ากูแฟดเอาป่ะเอาป่ะกูแฟดมันโดนหมดเลยมันโดนหมดเลย
สวย
ตัวตัวเลสโลเลสโล
เล่นไม่ได้ว่ะเย็นแม่โดนกัด
กลางมาอีกตัว
สวย
ตามหนึ่งอะตีให้
One enemy remaining.
มีตัว
Last player standing.
หนึ่ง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 คิว
สามหกสามหก
ลบไปสิบ
สวยแม่งไม่รู้หรอกว่ามึงอยู่เงี้ย
โอ้โหแล้วมึงแหลกจังอะ
ไอ้เหี้ยแล้วแล้วตีมึงอยู่อย่างงี้ด้วย
Spike planted.
แหลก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 ไอ้คิวเหลือหนึ่งแล้วคิว
ผมเปิด
พี่วับพี่วับทุกราวแต่ว่าไม่ได้ข้ามสักทีขอรอบนี้ข้ามเลย จบ
เอาพี เอาพีสมัยไอ้จูดอะพี่
ไอ้เย่ แล้วทำไมมึงไม่ขอเขอปืนเพื่อนหน่อยอะ
มีตัว
มีนะยังไม่เดินยังไม่เดิน
สองตัวเอสองตัวเอสองตัว
เลสอยู่นี่สกายอยู่นี่สกาย
ได้หลายคนแล้วได้หลายคนแล้ว
มันผ่านได้ผ่านแรมได้ผ่านแรม
มามา
มันไหลขึ้นแรมได้ปะ
ได้ได้ได้
สมมติขึ้นสมมติบนแรม
สามพี่สาม
บ้านกูสมมติบนละ สมมติบนแรมให้
เฮ้ยสกายเลสอยู่บน เฮ้ยเลสกระโดดข้ามไปแล้วพี่ เจ็ดด้วย
สามตัวสามตัวสามตัว
เฮ้ย
อยู่ได้อยู่ได้
เฮ้ยระวังแฟงนะเว้ยไซเฟอร์หาย
เป็นใกล้แล้ว
กระโดดลงท่อระวังกระโดดลงท่อ
เฮ้ยไซเฟอร์เจอแล้ว
หน้าผมหน้าผม
อยู่บน
ทีนะพี่เลยพี่ลองทีพี่
กูเล็งอยู่ไม่โผล่เลยวะไอ้สัตว์
คอร์สกันคอร์สกัน
อ่าโอเค
ผมดูอยู่ข้างบนอะไม่เห็น
ไปเช็คในมัน
thirty seconds left.
ไม่มีในมันระวัง
ลองลงท่อไป
เดินเช็คให้
สวยหน้าพี่ผมเยอะสวยโอ้ยยิงคนโหด
สมัยแอนติจูด
อืมธรรมดาน้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโคตรเข้าโคตรเข้าโคตรเข้า
จริงจ้าจริง
ไอ้เหี้ยโคตรเข้าโคตรเข้า โคตรเข้าโคตรเข้าโคตรเราหลับอยู่โคตรนิกอะ
เอาดิ
เออโคตรนิกอะ
เหี้ยคนนิกไอ้สัตว์ไม่ทำงานเลย
ไม่มานะแต่ส่งรูปมาดูดิโค้ชเรา
ไม่ไอ้เหี้ยก็เดินอยู่ไม่ใช่เหรอคนนิกอะเดินอยู่ในบ้านอะปราสาทเราอะ
นิกสลิปน็อตอีนชื่อ
พี่บูมออกไปยิงหมาดิออกไปยิงหมาเลย
ที่ไหน
กลางกลาง
ไม่ไม่มี
มีแท็บไอ้บัส
มีสกายวิ่งมา
เออรอเอาเลยไหมไปแปดแล้ว โดนหมด
One enemy remaining.
ขวาขวาขวาน้องขวาชัวร์เฮ้ยสวยคม โอ้ยคมนี่โอ้ยคมนี่
โอ้ย
โอ้ยคม
โลโลลบหนึ่งหนึ่งหก
ไอ้บัสเจอได้นะไม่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  โอ้
Last player standing.
แล้วกูขยับตัวโคตรไว
นี่พี่นี่
วันนั้นพี่แพ้กันแล้วแต่มัน
กูขยับตัวไวมากตอนแรกกูผมอยู่
เอ้ย หมดเลย
กูบอกแบบเต็มเต็มกูปอะบีแฟต
มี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 สองตัวสองตัวสองตัว
ไปไปไป
ดูมาไปมาไปมาไปมา
เจ็บบอกเลยว่าเจ็บอ่ะ
สองในอยู่
ไปละ
ติดติดอยู่
ไอ้เหี้ยพ่อมึงยิงจนกูวิ่งออกมา
เฮ้ยไปเอาฮิวไอคิว
ก็จะวิ่งยิงแบ็คไซด์ยิงข่วย
วับเอ
เอาเอเอาเอ
มีอติ
เอาเข้าเอแล้วไปเข้าเอแล้ว
อติหายกล้อง
โอ้โหแม่งหลบอยู่นี่เนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเพิ่งเพิ่งเข้าเพิ่งเข้าอยู่นอกสองนอกสองมีเลสกับสกายนอกสอง
แรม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 พี่แรม
บนตัวนึง
ไซส์สองเองนะไซส์สองนอกสามจบครบแล้ว
แล้วกูมา
โอ้
ไอ้บัวตัวเอาเป็นไอ้บัว
โอ้โห timing มึงเฮียดีป่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยผิว
สองตัวในไซส์สองตัวในไซส์ตัวนึงไม่เห็น
แหลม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 เคลียร์แล้วเหรอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแล้วเคลียร์แล้วเคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
Last player standing.
โอ้โอ้อินโดแมนอินโดแมนอินโดแมนไอ้กูกู smoke แดงสองอันนะ
พี่พี่ขึ้นรับตัวโดดลงเหรอ
พร้อมยัง
พี่พี่พี่มาข้างล่างกับผม
โอเค
เลยพี่
อ้าวไหนขึ้นรับเตอร์
เฮ้ยอยู่
ไปเลยไปเลยเข้าเลยเข้าเลยเรามาในบอมเรามาในบอมในบอมในบอมโดกัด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 
โอเมนลิงโอเมนลิงเจ็ดแปดพี่บูมบูมบูมพี่บอมบูมพี่บอมบูม
One enemy remaining.
บูมลงมา
เจ็ดอยู่ไหนอะ
ไม่รู้พี่
ต้องสวยต้องสวย
ไปทีไปที
ไม่กูไปฆ่าตัวเจ็บไงกูรู้ว่ามัน
ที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 
ทีทีทีสุดท้ายสวยเลย
โถมันฆ่าตัวเจ็บ
พี่บูมมีบอม
ไม่ใช่ไอ้เหี้ยกูเห็นแล้วมันสถานการณ์มันต้องฆ่าก่อน
อ๋อไม่ไอ้เหี้ยเราจะวิ่งลงลบไปทำไม
ไม่ได้ลงลบ
ไม่ได้ลงลบ
smoke เมลนะกู smoke เมลนะ smoke แล้ว
เนตมา
เฮ้ยเน็ตเน็ตเน็ตเฮ้ยเอาเอา
เด้งมาเด้งมาเด้งมา
มามา
double damage ได้คิว
มาใกล้มาใกล้
เอามันไม่มากูดู B นะดู
เวนเวนเวน
B
เอสกายมันยกไป
เออเอาหนึ่งพี่ให้กล้าดำ
สวย
เดินเดิน
คิวดูให้พี่พี่ดิ
ไป
เคลียร์รอก่อน
กล้องอยู่ข้างบน
B main ไม่เคลียร์นะ
ไอ้สกายซี
ไปไปไปลงไปลง
นี่สกายสกายซีทีสกายซีที
ระวังหลังบอมระวังหลังบอม
กูดูให้กูดูให้แป๊บนึงมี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 
หลังบอมไหมฮะตัวหนึ่งฮะคิวใจเย็นเนาะ
ตายตายตาย
สวยตายทั้งหมด
มาได้พี่
ได้ให้เป็นเหรอ
เออไอคิวดันซีทีไปแล้ว
ไอ้บัสล็อกให้หน่อย
หน้าผมคนหนึ่ง
ไอ้หวยบัสพ่อมึงมาจาก B main
ไม่เพิ่ม
ผมได้ทีทีผมได้ทีทีผมได้ที
โอเค
One enemy remaining.
ไอ้เหี้ยกูกระโดดไปขึ้นไว้สัตว์สวย
เฮ้ยมันปืนอะไรวะเจ็ดอะชิบหายแล้ว เยอะเกือบ
เดี๋ยวไว้แฟดกลางลูก
ลบตัวนึง
เฮ้ยตีเงี้ยพี่บุ้มดิ้ง
เนี่ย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 
Healing over here.
มันมันรู้นะมันรู้นะมีเจ็ดเจ็ดเจ็ดสกาย
เจ็ดสกายยี่ไม่แฝงไปเก็บ
ตายตรง
สมมติอะสมมติที
ระวังหลังบอลระวังหลังบอล
ไม่มีไม่มีค่อนข้างเคลียร์
เคลียร์หมดเคลียร์หมดเคลียร์หมด
ไม่กล้าเก็บตีได้
กูวางเปิดกูวางเปิดไอ้กล้าเอา
มีฮิวป่ะฮิว
กล้าอ่าไปละ
ไม่มี
สวยกล้า
Spike down B. One enemy
เฮ้ยวางไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยวางไม่ได้มีอาการมีอาการ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดิ้งแล้วโอ้ไอ้ที่บัตรติงตองชิบหายเลยสัตว์
สวยสวยสวย
โอ้ไอ้กล้าแม่ง
Attackers win.
พี่เหลือผมพันหนึ่งเมื่อกี้
ไอ้ยังง่ายๆยิงไม่ได้สัตว์
ปิงพันสองอ่ะ
ในในในเกมตอนนี้มึงเป็นไงเนี่ย
เจอโมเมนต์นี้อยู่นะทรมานชิบหายเลย
ไอคิวตอน
ดีดี
เอายังน้องอุ้ยโอ้โหช็อตมาเฮีย
Spike. Last player standing.
เฮ้ยโอ้โหเฮียบีเมนตัว
ยังไม่เข้า
ว่ากระเจมาเก็ต
ยังไม่เข้ายังไม่เข้ายังไม่เข้า
มันโหเป้า
เจ็บหนึ่ง
เจ็บมาเจ็บอยู่มิดเจ็บอยู่มิด
ไม่เจ็บไม่เจ็บไอ้บีเจ็บ
เหี้ย
Defenders win.
เฮ้ยมันมันเอาเราน่วมเลยเว้ยไอ้เหี้ยเลน่าโนอิมแพคไอ้สัตว์
มีแม่งเฮียอะไรแม่งหลบแฟดหันยิงหันยิงอยู่กันอะห่วยไอ้ยิงก็เอาแม่งเอาแม่งเลยโดนโดนเอาแม่งเลยเอาแม่งเลย
เดี๋ยวกูพีกแม่งเลยสัตว์มาดิ
มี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 บีมีสองตัวมีบีสองตัว
คอนโทรลแมปคอนโทรลแมปเบลตัวนึง
กลางไม่มีกูดูอยู่ไอคิวไอคิวกูเล่นกับป้อมมึงเลยกูพีกเลย
ได้พี่
กูแม่นด้วยตอนเนี้ย
มันเหมือนจะเดินครึ่งบนนะคิว
เด็กเจอเขาสิ
พี่ตาดิ้งพี่ตาดิ้ง
สว่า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 
พี่ตาเชลิฟนะพี่ตาเหลือหนึ่ง
มาฟังอาราบอกผมดิ
เปิดควันได้นะขอควันได้นะตรงนั้นนะ
กระโดดมาตัวนึง
ท้ายท้ายตัวพี่ใช่ปะ
โดดลงโดดลง
วางขายผม
ไฟแตกไฟแตก
มันเดินมันชิปเดินได้มันชิปเดินได้
ควันขึ้นให้
เดินได้เดินได้สวยพี่
ให้รอมันหน่อยเบรกมันหน่อยกลัวควันลงนะกลัวควันลงนะ
ปล่อยกลางเลยก็ได้นะผมมีไกล
โอเคกูปล่อยละกูไปช่วยมึงก็ได้เอไม่มีด้วย
เอ้ไม่มี
ตัวเดียวตัวเดียวเดินมาเข้าซ้าย
คิวอยู่นี่ไว้คิวคิวอยู่นี่ไว้
เข้าซ้ายไปแล้วสวยน้อง
สวย
กำลังไปช่วย
ไม่ไม่มา
พลิกซ้ายด้วยกันไหมพลิกซ้ายด้วยกันไหม
สวย
รอรอแป๊บนึงไอคิวไอไอ้ก้ารอแป๊บนึงพลิกซ้ายด้วยกันปะเอาไหมมามา
thirty seconds left.
ตายหนึ่งตาย
ปากกา
พลิกขวาอยู่สวย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เพื่อน
เฮ้ยเชอริฟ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 สวยมากน้อง
ว่าบี
เอ้ยโยกนะ
หน้าบีมาตัว
สวย
เดินใกล้พี่เดินใกล้แล้ว
บีหมดเลยบีหมดเลยบีหมดเลยพี่บีหมดเลย
ไป
ไอ้ตัวนึงบอมดับ
ตัวนึงตัวนึง
Spike down. Attacker spawn.
กูมี
ข้างบนพี่พี่ไอพี่
One enemy remaining.
อยู่หน้าบัสอยู่ห้องเยียห้องเยียห้องเยียเฮ้ยใจเย็น
สามหนึ่งใจเย็น
ไม่ไม่โดนไม่โดนไม่โดนเลยอุ้ยโอ้
เชี่ย
มันมี ulti นะมันมี ulti มันมี ulti มันมี ulti
บอม drop
เฮ้ยมาหน้าหน้าพี่เอ๋ยหน้าพี่เอ๋ยหน้าพี่เอ๋ย
พี่ถอยมาพี่ถอยมาเลยถอยมาเลย
โอเคโอเค
ผมอยู่ไกล
พี่เอ๋ย
มันไหล yellow ได้นะพี่
ใช่ใช่
มาจากไกลเลย
มันว่าหลอก
มาจากแถวนี้
เออเหมือนมาจากบีเมเลยเออ
มันข้ามไม่ได้
Team
หน้าสวยพี่เอ๋ยคม
มัน
ฮะ
Is everyone's tech still working?
กลับได้กลับได้
Double check it, please.
ยิงมีคอนให้พี่หน่อย
Placing alarm bot.
มันโฮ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 พี่เล็งอยู่พี่เล็งอยู่ดูดูให้พี่ข้างบนอ่ะข้างบนโดน
สวยมันเห็นนะ
เย็ดแม่
ไม่ไม่
กูมาขึ้นให้กูมาขึ้นให้
retake เลย retake เลย retake retake retake
ลองลองลองที่ที่ลองที่ที่
มาลงมาลงก่อนมาลงก่อนรอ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 ขอขอกูดาวม่านแป๊บนึง
ulti ulti ulti
กูดาวม่านอยู่นะ
Spike planted.
เออหน้าใกล้หน้าใกล้
พร้อมมาพร้อมมาม่านจะขึ้นพร้อมไหม
มีโดนนะ
ม่านขึ้นให้
หลังบอมหลังบอมตาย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 มีเจ๊งตัวนึงในบอมล่าสุดสวยมาก
โอ้โห
ตาย
สวยตีน
เจวะ
ตัวท้ายมีโซว่า
ระวังเอโบระวังเอโบ
เราแล้วเราเรา
กูกูกูให้
สวยมากเฮ้ยกล้าเก็บออฟเดน้องหลังบอมไอ้นายหีสรุปแม่งเลือกยิงคนไม่ยิงโดนให้กูเย็ดคุยเฮ้ยเก็บออฟยังหลังบอมโอเคเก็บไว้ฮะ
ทำตามมาตามตัวหนึ่ง
ไปนะพี่บัส
การเดินกลับ
เอามาครับมามาพี่กลับแล้ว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 
อยู่นี่วะไอ้ไวเปอร์อยู่นี่พี่ไวเปอร์อยู่พี่กง
ตัวสองตัวสองตัวฮาร์เบอร์ตัว
ไวเปอร์อยู่ปิงผม
เอาม่านบอกนะเออ
ให้กลางให้ไม่พี่พี่ดูนี่เลย
ไม่แฟดแล้วนะไม่แฟดแล้ว
กูเล่นหน้าใกล้นะ
เจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบ
หายละ
เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่สองตัวเลยสองตัวเลยเห็นปะ
ไวเปอร์ขึ้นท่อได้ตาย
สองตัวอยู่เอสองตัวอยู่เอ
โอเคสองตัวอยู่เอผมถอยเล่นในไซด์แล้วพี่เอ๋ย
พี่ได้กลับ
ได้กลับได้กลับได้กลับ
เฮ้ยมันมี ulti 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 ฮาร์เบอร์
กูได้กลับกูได้กลับหนักเอเลย
เออกูเลี้ยงข้างบนอยู่
กูไม่ตายด้วย
กูดูเบลอยู่
กูไม่ข้ามด้วย
ดูข้างล่างได้ป่าวะคนหนึ่งอ่ะ
ดูข้างล่างอยู่ดูข้างล่างอยู่
เอกลับไม่ได้พี่
สวยพี่
One enemy remaining.
ข้างล่างเจียวพี่เจียวเจียวเจียว
เจียวเจียวเจียว
สวย
โอ้โหสัตว์เกือบกล้าแฝงโคตรสวยเลยน้อง
กูมาอยู่กูมาอยู่
มีโดนนะมีโดน
ดูหลังเหลืองอยู่
พี่ไก่ผม
ไปน้อง เดินอยู่หลังเหลืองกัน
เฮ้ยมันเล่นมันเล่นเฮียอะไรเนี่ย
เอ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 ดิงเอดัน
วอลขึ้นได้ปะวอลขึ้น
เฮ้ยเอดันเอดันวอลขึ้นกูเข้าไปวางนะเข้าไปวางนะ
เราต้องเอาแล้ว
เอดันสามเอดันสามพี่
เออวาง
สามเลยเหรอ
สามสามสามพี่จอยเหลือหนึ่ง
ไวเปอร์อยู่สโนแมนนะไวจังไวเฮีย
ลองลองคิดเช่นกัน
สวยก้า
หลังสามหลังสาม
หลังสามเลยหลังสามมามีแล้วก้าได้ยินใช่ปะ
ตัวหกสามตัวหกสาม
เฮ้ย
พี่ขวาชิบขวาเลย
คิเช่นคิเช่นกับ
โอเคเจอครบนะเจอพี่พี่เล่นเล่น
พี่ใจเย็นมีดิคอนมีมีทุกอย่างเลย
เออมีดิคอนมีทุกอย่าง
เบอร์สามสิบเบอร์สามสิบกูติ๊กวางให้
มีโดนพี่
โดนโดนโดนพี่พี่บูแอบก่อน
เออ
เฮ้ยมัน
ครบครบครบกูอยู่พี่กูอยู่
One enemy remaining.
ตายหนึ่ง ได้ครึ่งสวย
Player standing.
ยินไม่มันมาสโนไม่อ๋อไอ้ที่มันดัน เอ สามมันเลยโรเตทมาไวเหรอ
ไม่มันไอ้เหี้ยไวเปอร์มันโฮอยู่แล้วดิ
ล่างเหรอล่างเหรอ
ใช่ใช่อยู่ตรงที่เก็บเอา
โอเคโอเคมาดูให้ดูให้
โอ้มึงวัดแฟนจริง
อยู่นี้ได้นะพี่ลอง
มันโดนมันโดนมา
มาตกมาตกกลับไม่ได้เฮ้ยโดนว่ะชิบหายแล้ว
ผมกลับมาพี่
มาใกล้
ทำแต่กลับให้ทำแต่กลับให้
มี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 
ตายตาย
โอ้คิวจอยดิ้งไม่ตาย
Spike down.
ไม่ข้างบน
คิวจอยเจ็บคิวจอยเจ็บ
บีได้รวมบีได้บีดันบีดัน
I have this.
ตาย
คิวจอยเจ็บคิวจอยเจ็บกับกลางล่าสุด
พี่จอยอยู่ไหนพี่
คิวจอยเนี่ยอยู่อยู่คิทเช่น
ทำเสียงเดินไปเมนได้ป่ะทำเสียงเดินไปเมน
เออกูเดินอยู่กูเดินอยู่เอเอหนึ่งบีหนึ่งตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
One enemy remaining.
ไป เอตัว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 เอก็
เออตัวเอตัวเอ
เราเล่นเล่นไปเมนเลยคิว
เออ
กูมีแฟลชด้วยเดี๋ยวถ้ามันติ๊กเดี๋ยวกูแฟลช
มีไฟ
มีอะไรมาอยู่ข้างหลัง
มีไฟอีกเม็ดนึงมี alarm bot ดูหลังอยู่
ไฟไป
Placing swarm grenade.
เอสิบสามปีสิบสาม
ใครใครจะสแนป
เดี๋ยวกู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 เอง
ไม่ใช่
ไปไป
กลาง
มึงสแนปรอแฟลชเดี๋ยว
มามามา
ไปเลยก้าไปเลย
สวยน้อง
Let me just swipe those biometrics.
มันโดนเอไม่เจอใครเลยกลับเอได้นะ
ไม่กลับไม่ได้
เอาปะ
กูกลับละมีมีมีควันกลับได้ให้ไอ้เหี้ยบาได้กลางไม่ต้องควันละ
ยิงยิง
ควันกลับควันกลับ
สวยพี่มันระแวงจัด
ระวังเนียนนะ
พี่บูมปิดเลยตอนนี้
ปิดแล้วนะ
ปิดเลย
ก็ว่าจากตรงนี้ก็ได้
ไอ้กูล็อกอยู่กูล็อกอยู่
ระวังระวังเน็ต
เนต
เออระวังดันเนตมา
เฮ้ยมัน recon แบบมึงดูดิมัน recon เนี่ยไม่ไม่อยู่ใน site นั่นน่ะ
เออใช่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 มันมีมันมี alarm bot อยู่งี้ไฟอยู่งี้รอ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 กูเดี๋ยวกูล็อก rafter ให้
เออพี่พี่แงมดิพี่แงมดิพี่วัดมึงชอบ
เออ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 เล็งเล็งซ้ายไว้กูเล็งซ้ายไว้กู
เดี๋ยวผมมารีรับเตอร์
เข้าแล้วจะเข้า
รอก่อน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 
มารีไปแล้ว
มา
ไปได้พี่
ไวเปอร์
มารีไปแล้ว
อยู่ไหนวะ
เข้าไปวางเลย
วอลได้พี่
กูวางปิดเหรอ
กูล็อก rafter อยู่กูล็อก rafter อยู่
เฮ้ยกูลืม wall ว่ะไอ้เหี้ย
มาแพ้ได้มาแพ้ได้
wall เหี้ยดิว่าวอลเหี้ย
แล้วถอยมาได้พี่พี่ออฟอ่ะ
Enemy spotted A.
เอออยู่ในกลาง
ไอ้หีใครเอาวอหีแตกไงวะ
เออ wall ทีเด็ดเลยอะบอกให้
รับ rafter มีตัวนึงเหรอตัวสามตัวตัวสามตัวครับมีสามตัวเลย
ปล่อยแล้วปะ
อันนี้พี่ตัวอยู่
ผมล็อก ได้สองตัว default สองตัว default
ยิงตายโลหรือหนึ่งนัดเดียวนัดเดียวนัดเดียว
สวยมาก ไปเก็บเอาให้กูดิเก็บเอาให้กูขวามือขวามือขวามือ
กลางนี่แม่งแลดูมีปัญหาพวกเรานะ
มีตัวนึงมีตัวนึง
ตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไร
โซว่า
โดนได้พี่โดนได้
มันโดนมา
ยิงโดนนะ
ผมยิงให้ผมยิงให้
กูเล็งหลังไฟอยู่เงี้ยไม่เห็นนะ
โอเวอร์ให้หน่อยนะโดนนะ
โดนได้พี่โดน
โดนเลยพี่
มานะ
ตายใกล้เคลียร์
มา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 
มาอับมาอับมาอับ
แผ่นเลยนะเก็บป่ะแผ่น
ผมแพ้ได้ผมแพ้ได้
มีไฟมีไฟกูเข้าไม่ได้
ตายตายหลังผม
เดี๋ยวดู
ไปข้างบนข้างบน
วางวางวางรับได้ยังไม่ได้
วางเปิดวางเปิดวางเปิดวางดาวแล้ววางดาวแล้ว
ได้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 
ดูตุ๋ยดิที่บูมดูลัตเตอร์
เออดูนี่อยู่ อ่ะลับเตอร์ แล้วเนี่ยใครดูอ่ะ
Attackers win.
I was not meant for this climate.
ไอ้เหี้ยแข่งต่อพรุ่งนี้ครับ
ก่อนจากกันนะครับก็ใครที่ชอบคลิปนะฝากกดไลค์นะครับกด subscribe นะครับผมก็จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณมากครับ